ออกกำลังกายแล้วประจำเดือนหาย เราควรจะออกกำลังกายยังไง ถึงจะเหมาะสมกับผู้หญิงที่กำลังมีประจำเดือนอยู่ค่ะ แต่ละช่วงของฮอร์โมนตามรอบประจำเดือนของผู้หญิงเนี่ยเหมาะกับการออกกำลังกายที่แตกต่างกันค่ะ ในช่วงแรกนะคะ ช่วงที่เราเป็นประจำเดือนออกได้นะคะ แต่เป็นเบาๆ เดินเบาๆ ยืดเหยียดพวกนี้ได้ หลังจากประจำเดือนหยุดไหลแล้วเนี่ยค่ะ ช่วงนี้เราสามารถเต็มที่กับออกกำลังกายได้เลย ร่างกายจะต้องการให้มีกลูโคสน้ำตาลในเลือดที่ต่ำลงหน่อยถึงจะดี ในช่วงที่ไข่ตกช่วงนี้เทสโทสเตอโรน peak สูงขึ้นนะคะ ฮอร์โมนเพศชายตัวนี้มีอิทธิพลกับการสร้างกล้ามเนื้อสร้างกระดูกมากๆ ถ้าอยากเพิ่มน้ำหนัก weight ขึ้น หรืออยากเริ่มออกแบบ HIIT เริ่มช่วงนี้ประสบความสำเร็จสูงค่ะ หลังจากไข่ตกมาสักพักหนึ่งฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนจะเริ่มสูงขึ้น ช่วงนี้ร่างกายจะเริ่มต้องการให้เราอยู่นิ่งๆ สงบสงบต้องการให้มีน้ำตาลในเลือดสูงขึ้น เพื่อเตรียมตัวจะตั้งครรภ์เพราะฉะนั้นช่วงนี้แนะนำให้ออกกำลังกายเบาๆ เราสามารถกินอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตที่เป็นธรรมชาติ หรือ complex carbohydrate เพิ่มได้นะคะ ไม่ต้องกดไม่ต้องฝืนอดน้ำตาลขนาดนั้น เพราะเนี่ยก็เป็น stress ของร่างกาย ถ้าเราทำให้ช่วงท้ายก่อนจะมีประจำเดือนเนี่ยเป็น stress เยอะขึ้นนี่แหละค่ะ ที่มาที่ประจำเดือนหาย ใครมีอาการแบบนี้บ้างลองคอมเมนต์บอกหมอหน่อยค่ะ